สวัสดีครับ ผม LakA นะ วันนี้อยู่กับ carry อย่างสจวตนะ ก็กดมาชนเลนกับฮายาเตะนะ คิดว่าสู้ได้สบายเลยนะ เพราะว่าตัวเราชนะทางพอสมควรเลยนะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูในเกมกันเลย มาครับ carry อย่างสจวตนะ หรือว่าโจ๊กเกอร์ของเรานี่เองนะ ก็ เล่นเล่นง่ายมากเลยนะ ตัวนี้เล่นสนุกด้วย ยิงบังไฟนะ ผมเรียกบังไฟ <laughs> ยิงบังไฟสู้กับฝั่งโน้น ก็ carry meta นะ เล่นแบบใครชอบ solo rank เหมือนผมก็แนะนำเลยนะ เล่นง่ายไม่ต้องฝึกอะไรเลย ยิงยิงจรวดให้โดนก็พอ แรงมาก โอเค เราเห็นสจวตเขายิงขอสักนัด ขอสักนัด เรามี stack นะ เราจะเดินกดเขานะ ถ้าเขาเข้ามาเรายิงคนนะ เราจะได้ stack ยิงคน เก็บ stack เก็บ stack ขัดอีกทีได้ละ โอเค ยิงไม่โดน <laughs> อีกทีนึง อีกนัดหนึ่งเราสามารถกดดันเขาได้อย่างนี้เลยนะ ถ้าเราเล่นตัวเนี้ย แต่ดูดีๆนะ ถ้า roam เข้ามาต้องระวัง เนี่ยเรามีท่าที่ระยะไกลกว่านะ ถ้าเจอแบบฮายาเตะหรืออะไรเงี้ย หรือเจเอลสูงเงี้ยเราก็เป็นตัวแก้ที่ดีมากเลย อ้าว เพื่อนเราได้ first blood ด้วยสวย เอ้ยวัดเหลี่ยมนกนะ เดี๋ยวผมจะพยายามยิงคนนะ ผมพยายามยิงคนเพราะว่าเราได้เปรียบกว่า เดี๋ยวเล็งก่อน เดี๋ยวโดนแย่ง พยายามกดดัน กดดัน เอ้ย โอ้โห เสียนก เสียนก โอ้โห เฮ้ย ลมเข้ามาระวังระวัง เพื่อนเราก็มาเหมือนกัน แต่ roam เราเป็นอลิสนะ อลิส roam นี้มันแบบ มันค้ำให้ใครไม่ค่อยได้นะ แต่ว่าฝั่งนั้นเขาเป็น2 carry ก็ถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่าอย่างน้อยอลิสมันได้เรื่องของการโซน ก็ถือว่ายังดี แต่ว่าถ้าจะให้ดีเล่นกับแทงอย่างเฮ้ย flick ใส่ผมเลยเหรอ โอ้โห เอรันโดผลัก โอ้โห โห อันนี้ผมยืนลึกไปด้วยแหละ ผมนึกว่าอลิสอยู่ซ้ายเมื่อกี้
ไม่ต้องกลัวมันเป็นภาพหลอน
อลิสอยู่ข้างหลังผม เล่นยากเลย โอเค ไม่เป็นไร เกิดใหม่วิ่งมาบวกต่อนะ เขาเข้ามาในป่าเรา โอ้โห คือแบบ คือด้วยความที่เป็นอลิสอ่ะ มันทำให้เราแบบเล่นแบบปกติไม่ได้นะ เราต้องระวังตัวเองแบบเยอะมากๆ เพราะว่าแบบเขาจะเช็คพุ่มให้เราไม่ค่อยได้ หรือว่าเขาจะแบบ เขาจะได้แค่โซนให้เราอย่างเดียวอ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเอง
ผมคือฮีโร่ที่ออกลาดตระเวนเพื่อช่วยชาวเมือง
อย่างนี้แหละครับชีวิตของการโซโล่ <laughs> แต่ถ้าเรามีคู่หูที่รู้ใจเนี่ย มันก็ต่อให้เป็นอลิสมันก็เล่นง่ายขึ้นนะ แต่ว่าใครชอบความสนุก ใครชอบแบบว่าเล่นเกมชิลๆ ชอบความท้าทายก็ไม่ต้องหัวร้อนนะครับ ก็
เหมาะเจาะจริงๆลูกเอ้ย
คิดซะว่ามันก็คือการโซโล่ ใช่คิดซะว่าเราได้ฝึกแก้ปัญหาในรูปแบบใหม่ๆในชีวิต <laughs> เจอความท้าทายอะไรอย่างงี้ โอเค ผมอยากขึ้นเป็น Spear of Longinus นะ ได้เลือดได้ลด cooldown แล้วก็ได้ลดเกราะเขาด้วย โอเค เพื่อนมาแล้ว โอเค mage เราเป็นบอนนี่ด้วยนะ เป็นเหมือนเป็นตัวโซนทั้งสองตัวเลย ไม่มีตัวแบบ burst damage เลย มีเรียวมะ ที่แบบ burst จะเป็นเรียวมะป่าด้วย offlane ก็เป็นฉี แบบฮีโร่เป็นไม่ค่อยเข้า comp กันเท่าไหร่ แต่ว่าได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่า ได้อยู่ที่แปลว่า ผม flick ออก โอ้โหอลิสยืนมองผม โอเค ได้อยู่ สวยๆอลิสน่ารักมากเพื่อน <laughs> อลิส ผมนี่แบบเฮ้อโอเค สวยจังหวะนี้ อย่างน้อยเราก็กดไฮยาเตะเขาได้นะ แต่ว่าตัวอื่นช่างมัน ตัวอื่นช่างมัน เดี๋ยวค่อยๆว่ากันไปตามเกม ตอนนี้ยังเป็นเลนอยู่ โอ้เอรันดอร์ฝั่งนั้นก็เฟี้ยว เอ้า มันมัวแต่มองเอเลนดอร์ <laughs> เมื่อกี้ตาจอไม่ได้ซูมเอเลนดอร์นะ แต่ว่าตาขวาผมนี่มองเอเลนดอร์อยู่อ้าวโห mage เราโดนดักนะ ยิงจรวด โอ้โห ไม่ได้เลย ไม่ได้ลงสักตัวเลย อลิสเปิดสูงกว่านี้อีกนิดนึงได้ไหมเพื่อน ขอสูงกว่านั้นหน่อยได้ไหม โอเค ไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพื่อน อุ้ยเอเลนดอร์มา เฮ้ย เขาจะพุ่งมาไหม ผมรอนะ เขาพุ่งมา ผมสวน ผมสวน โอเค โอ้ยผมได้ป่าเขานะ สวยเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอลิส stun โดนด้วยนะเมื่อกี้ สวยเพื่อน แบบผม ulti stun แล้วก็ตีแล้วเขาก็ stun ต่อนะ สวยเลยจังหวะนี้ โอเคต่อไป mage เรามาอีก มาเลยเพื่อน เราสู้ไม่ได้เราก็ต้องรวมๆกันอย่างนี้นะ ถือว่าดีนะ อย่าฝืน อย่าฝืน อย่าฝืนดัน อย่าฝืนแยก โอ้โห เพื่อน เพื่อนเพิ่งมาเอง ไม่ ผมไม่รู้จะช่วยยังไงอ่ะเพื่อน ขอโทษด้วย เมื่อกี้แบบ โอ้ ขอโทษด้วยเพื่อน เดี๋ยวผมจะล้างแค้นให้ที่หลัง ฝากไว้ก่อนนะเพื่อน กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง เป็นยังไงคราวนี้ ไฮยาเตะดันเข้ามา เดี๋ยวผมจะพยายามแปะเขา โอ้ย ไม่เป็นไร เคลียร์ creep ก่อน เคลียร์รถถังก่อน สำคัญที่สุดนะ รถถังเลือดเยอะแล้วก็ยิงป้อมแรงนะ เราต้องเคลียร์รถถังก่อน โอเค ผมจะเอาตัวเล็กนี้ ไฮยาเตะไปโผล่ตรงกลาง ผมเห็นแล้ว โอเค อลิสก็อยู่กลาง งั้นผมจะดัน wave creep นี้อีกสัก wave หนึ่ง เขาเอา dark อย่างนี้เจอตัวม่วง เราเคลียร์ตัวม่วงค่อนข้างช้านะ ถ้าไม่แปะ ulti ไปเลย เอ้ย มาว่ะ เราสู้ได้นะ เอาจริงๆอะ สู้ได้นะ โอเค อย่างนี้ไม่สู้แล้ว ยิงคลิปก่อน โอเค ยิงคลิปก่อน เอ้ย มันมาอีก โอ้โห รอเลี้ยว รอเลี้ยวนี่คือเราสู้ไม่ได้เลยนะ ตัวมันเนี่ย เราค่อนข้างแพ้ทางรอเลี้ยวนะ โอเค เพื่อนมาเติมมา เรา4คน ฝั่งนั้นกี่คน แต่เราไล่ไฮยาเตะเขาเจ็บหนักนะ ไฮยาเตะเขาน่าจะเจ็บหนักเทนด้วย ไปไหน เอามังกรไหมเพื่อน เพื่อนไปไหน เอาเพื่อนไปรับ wave กลาง อ่ะ ไม่เอาก็ไม่เอา งั้นเดี๋ยวผมรับ wave นี้ก่อน ผมพยายาม เดี๋ยวผมรับ wave นี้ พยายามรับ wave นี้นะ ยิ่ง โอ้โห ไม่ได้ใกล้เคียงเลย <laughs> ทำไมรู้สึกมันหน่วงนานจังเลย อันติไหม มันรู้ระยะเราเหรอวะ เฟี้ยวว่ะ เขารู้ว่าถึงระยะอันติผมเขาโดดออกเลยนะ ค่อนข้างกะระยะเก่งเลยนะ ไฮยาเตะคนนี้ pro player หรือเปล่าเนี่ย แกเป็นใคร
เป็นใคร จับฉันมาทำไม
แกเป็นใคร
แกต้องการอะไร
จับฉันมาทำไม <laughs> โอเค เขามาล้อมผมอีกแล้ว อุ้ย รอเลี้ยวเข้า ผมตายแน่อย่างเงี้ย โอ้โห อ่ะ ได้แลกมาตัวหนึ่ง เขาลึกนะเพื่อน เก็บหน่อย เก็บงานหน่อย โอ้โห พอเป็นบอนนี่แล้วแบบ <laughs> ตัวมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอเค บอนนี่สู้เขาเพื่อน <laughs> บอนนี่กับอลิสนะ คู่หูนักโซนนะ โอเค โดนขาบ้านไป ไม่ <laughs> เป็นไรเพื่อน ไม่เป็นไร ไม่ต้องคิดมากเพื่อน การตายเป็นเรื่องธรรมดา <laughs> แต่ตายไม่พักก็เป็นเรื่องไม่ธรรมดาเหมือนกัน <laughs> สงสัยผมจะต้องออกทอยไหมตอนนี้ อย่างน้อยการรอเลี้ยวการสกัดหน่อย เดี๋ยวต้องออกแหละ แต่ผมต้องออกจอกก่อนนะ เพราะว่าเทนเขาพยายามมาไถนะ โอเค เดี๋ยวผมยิงเทนไม่เข้าเลย เทน เทน อึบ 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 โอ้โห เทนมันไถผมได้2รอบเลย โอ้ my god ฝากไว้ก่อนนะเทน เดี๋ยวจะแก้แค้นกันแน่
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ
แต่ว่าจะแก้เขา แค้นเขาเนี่ย เราต้องมี
แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า
ปัญญาในการซื้อเจาะเกาะก่อนนะ
วาระสุดท้ายของมึง
ถึงจะยิงมันเข้านะ ตัวโจ๊กเกอร์เราบางทีไม่เก่งเท่า
มาถึงแล้ว
carry ตัวอื่นนะ แต่ว่าก็ได้อยู่อาศัยยิงธรรมดาเอา ต้องมีเจาะเกาะ ตอนนี้เรามีรถเกาะชิ้นเดียว เดี๋ยวถ้าได้ Morning Star น่าจะยิงเข้ามากกว่านี้ ไม่รู้จะไปฟาร์มที่ไหนเลย แบบ map โดนปิดหมดแล้วตอนนี้ ป้อมนอกแตกหมดแล้ว เหลือป้อมใน ต้องไปกรุ๊ปกับเพื่อนอย่างเดียวนะ ตอนนี้เราไม่มีทางเลือก เราออกไปฟาร์มนี้เราโดนปิดฆ่าตายแน่นอน เดี๋ยวผมขอ red ก่อน โอเค มาเพื่อนมา ทำอะไรดีเรา ยิงบ้องไฟไปก่อน เอาไปเลย เทนบอกไม่เจ็บ มาอีกแล้ว เขาใส่อีกแล้ว รับไว้ รับไว้ เรามีตัวโซนเยอะนะ แต่ว่าเราต้องมี damage ก่อน ถ้าเรามีตัวโซน2ตัวอย่างนี้ พอเรามี damage เนี่ย เราจะแรง แต่บอกเฮ้ย เทนถึงเทนไถ่รัวๆเลย ผมแปะ ulti เทนเลยแล้วกัน ยิงยิงยิงเข้าไป เฮ้ย เทนเจ็บหน่อยดิ โอ้โห เทนมันไม่เจ็บเลยอะ นี่บั้งไฟนะเฮ้ย ขอแรงๆหน่อย <laughs> โอ้ไม่ บั้งไฟเบามาก ยิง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  โอเค ยิงคีมันจะไม่ตายเลย ทำไมรู้สึกมันเบาจังวะ ยิง เอ้ย ลึกนะนี่ ลึกนะเนี่ย เขาทิ้งดอกไม้ไว้นะ อุ้ย สวยฉี มา ขอ shutdown หน่อย โอเค ยิงไป โอ้ย รอเลี้ยว รอเลี้ยว ขอร้องละ โอ้ย รอเลี้ยว เกินไป ผมแปะ เดี๋ยวรอแปะ แปะรอเลี้ยว โอ้ ผมหนีแล้ว ผมไม่ไหวแล้ว ฮัลโหล ใครจะเล่นกับรอเลี้ยวก็เล่นไปเลยนะ ไม่ใช่ผมแล้วหนึ่งนะ โอ้โห เก่งเกิน ฉีเพื่อน อุ้ย ฉีสู้ได้ ฉีสู้ได้ โอเค ได้4ตัว ผมว่าคุ้มนะ ผมว่าคุ้มนะ สำหรับทีมที่เสียเปรียบอยู่ ไม่แย่ ไม่แย่ แต่เสียบ้านไปทางนึง เสียดายว่ะ ไม่เป็นไร สู้กันต่อไป เดี๋ยววัด 15 นาทีนะ ได้ดาร์กก็จบ เดี๋ยวนี้เกมตามเสียเปรียบยังไงเราอย่าเพิ่งถอดใจนะ รอดู 15 นาทีก่อน เชื่อผม ผมเจอมาหลายตาละ จะแพ้ จะแพ้ พอไป 15 นาทีปุ๊บ เฮ้ย เอาก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ยิง โห ยิงไม่เข้าเลย โอ้โห มีล็อกชิลอีก เทนมาอีก โอเค มีแต่ตัวผมยิงไม่เข้านะ เดี๋ยวรอจอก่อน อ๋อ เมื่อกี้คือผมจะบอกว่า จะแพ้ จะแพ้เนี่ย อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองจะแพ้นะ รอ 15 นาทีก่อน <laughs> 15 นาทีก่อน ไปวัดดวงอีกทีหนึ่ง บางทีแบบจะแพ้ จะแพ้ 15 นาที พอเราได้ก๊อตปุ๊บ อ้าว กลับมาพลิกชนะเลย หรือบางทีจะชนะ พอ 15 นาทีก็พลิกกลับมาแพ้เหมือนกัน <laughs> มา ผมได้ Morning Star แล้ว ต่อไปต้องทอยว่ะ ทอยสำคัญกว่า เพราะฉะนั้นเราเสียทางเดียวนี่ถือว่าเรื่องเล็กมากเลย ผมเคยเสีย3ทาง4ทาง 4ทางคืออะไรวะ <laughs> 4ทางน่าจะเป็นแบบว่าบ้าน3ทางแล้วก็ทางจิตใจอีก1ทางนะ เสีย4ทาง <laughs> ก็ยังพลิกกลับมาชนะได้ โอเค พยายามเคลียร์คีปไปก่อน ตอนนี้ อย่าออกจากบ้าน ท่องไว้ หาเงินอย่าออกจากบ้าน หาเงินอย่าออกจากบ้าน มา เพื่อนจะใส่กันอีกแล้ว ใจเย็นเพื่อน เดี๋ยวผมยิงจรวดเช็คไว้ก่อน โอเค ต่อไปก็ อุ้ย เขาเปิด อ๋อ เขาเปิดมังกร โอเค ตกใจหมด ฉีพยายามไปทำเวฟสูงให้เรานะ แล้วฉีโดนเพื่อนเขาปิดละ เขากำลังไปปิดอีก2ตัว เราต้องไปรับฉี โอเค ผมกำลังวิ่งไป ฉียังไง ฉีรอด เยี่ยม โอเค ออกมาเพื่อนออกมา โอเค เพื่อนอ่านเกมสวยนะจังหวะนี้ โอเค ได้ไหมเนี่ย มาดิเทน ผมมีจอก่อนแล้วนะ มาดิสกัด ผมมีจอก่อนแล้วนะ มีเจาะเกราะมันก็ไม่กลัวเราเหมือนเดิม เราละลายแทงช้าไปหน่อยนะตัวเราเนี่ย แต่ว่าถ้าเป็น เอ้ย อย่างงี้ผมได้เทนะเนี่ย อุ้ย ผมออกก่อน เดี๋ยวดี เดี๋ยวตายไม่เอา ไม่เอา บาดเจ็บไป ดูเวลาดีๆนะ อีก1นาทีนิดๆจะถึงเวลาก๊อตเกิดแล้ว แต่ว่าเราต้องพยายามเซต creep สักทางหนึ่งอะคือถ้าเกมตามอย่างนี้เราจะเซต creep สูงไม่ได้นะ เราต้องเซตแบบอาจจะต้องเลือกเซตแค่ทางเดียว เพราะว่าถ้าเซตสู้กับเขาเยอะเนี่ย เดี๋ยวเราเสียเปรียบไป ผมมองว่าพยายามเซตโซนฝั่งตรงข้ามก๊อตจะเกิดอะจะดีที่สุด แต่ต้องรอดูก่อนว่าก๊อตเกิดบนหรือล่าง โอเค ผมจะพยายามเคลียร์มันม่วงทิ้งนะ มันม่วง มันม่วง เฮ้ย เร็วมาใจเย็นเพื่อน หุ้ย เอาเลยเหรอ รอเลี้ยว โอ้ย รอเลี้ยวโคตรตึง รอขอโดดยิง โอ้ย ยิง โอ้โห เมื่อกี้กดยิง auto มันไปยิง creep ขอโทษเลยเพื่อน ไม่เป็นไรเขาตายอยู่ อุ้ย เทน เจ็บหนัก เจ็บหนัก โดนเทนรอเลี้ยวเมื่อกี้ ออกก่อน ออกก่อน โอ้ย คือผมพอมี damage อยู่นะ แต่ว่าผมไม่ได้ยิงเลยอะ โอเค เข้ามา เข้ามา แปะ สวย ยิง เอ้ย ช็อตนี้ได้เยอะ ช็อตนี้ได้เยอะ ช็อตนี้เกมพลิก ช็อตนี้เกมพลิก ไปเราไป มาแล้ว มาดิเทน อย่าหนีผมดิ มาสู้ผมหน่อยดิเทน โอ้ย ผมเคลียร์ตัวใหญ่ก่อน เดี๋ยวบ้านแตก เฮ้ย เทน เทนนี่นะ เฮ้ย โอ้โห บ้านแตก โอ้ เมื่อกี้เสียจังหวะให้เทนเลย เสีย2ทางไปอีก อ้าว แต่ก๊อตเกิดเลนล่างนะ อย่างนี้เราได้พุ่มใกล้กว่านะ พุ่มเลนเราเนี่ยจะใกล้กว่า มีโอกาสได้ก๊อตมากกว่าเดิมประมาณ กี่เปอร์เซ็นต์ดี <laughs> ประมาณ 10% แล้วกัน <laughs> เพราะว่าถือว่ามันเกิดใกล้เรานะ เดี๋ยวผมออกยิงไกลด้วย จะได้แบบ โอเค รอเลี้ยวบูอีกแล้วนะ รอเลี้ยวนายบูอีกแล้วเหรอ มา ยิงบ้านมา โอเค อย่างนี้เรามีโอกาสได้ก๊อตสูงนะ 54 53 ด้วยซ้ำ อ๋อ เทนก็ตายเหรอ ผมไม่เห็น โอเค เอาก๊อตไหมเพื่อน หรือจะเอาสกัด หรือจะเอาคน เพื่อนไม่เอา เพื่อนจะบุก บุกก็บุกไป เรามีตัวโซนเยอะนะ เราตีป้อม แปะไปก่อนเลย แปะไปก่อน ยิง ยิง ยิงมันไปก่อน ยิง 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 ผมมีเจาะเกาะแล้ว บอกแล้วว่าผมมีเจาะเกาะแล้ว อย่าแทงมาก โอเค ฮายาเตะพลาด เอ้า อย่างงี้จบเลยเนี่ย ผมยิง โอเค เอ้า อย่างงี้จบนะ ผมมีรถถัง ทีมผมมีรถถัง อย่าให้รถถังแตก ผมแทงให้ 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 เทนเกิด เทนเกิด แปะ แปะ โอเค ผมยิงบ้าน ผมยิงบ้าน อ้าว ชนะเลย ไฟต์เดียวเลยนะ จากข้างล่าง โอ้โห กลับมาพลิกชนะเลย สุดยอด แล้วผมได้ MVP ด้วย โอเคเลย ดู damage นิดนึง ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ